ใครติดตาม Top Gun อยู่บ้าง Top Gun Maverick นี่ไม่มีในสตรีมมิ่งแล้วมั้ง ล่าสุดผมอ่านผมทำข่าวเนี่ย ผมอ่านรายละเอียดของข่าวแล้วผมก็อยากดู Top Gun Maverick ผมก็ไปหาดู เอ๊ะ ใน Netflix เอ้า play ไม่ได้แล้ว เหมือนจะไม่เหลือแล้วนะครับ เนี่ยบาปกรรมมันต้องดูโรงนะมันถึงจะสาแก่ใจ Top Gun เนี่ยประสบความสำเร็จครับ ภาคแรกก็สำเร็จมากพอมาทำภาคต่อ ผมเองไม่เชื่อว่าจะสำเร็จ เพราะมันติดทั้งโควิด ติดปัญหาต้องเลื่อนฉาย แล้วภาคต่อมันก็เป็นภาคต่อที่นานมากนะครับ แต่ที่ไหนได้ โอ้โหทำเงินระดับพันล้านครับ ได้เงินเยอะมาก ดังนั้นทางสตูดิโอเขาก็เดินหน้าต่อทันทีครับทำ Top Gun ภาคต่อทันที ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการนะครับ คงต้องรอให้ทอมครูซเสร็จไอ้พวก Mission Impossible ทั้งหมดก่อนแหละ ก่อนที่จะกลับมาเล่น Top Gun กันต่อนะครับ แต่ระหว่างที่เรารอ Top Gun ภาคที่ 3 เนี่ย ว่ามันจะเล่าเรื่องต่อจาก Top Gun Maverick อย่างไรเนี่ย ก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Top Gun เกิดขึ้นที่น่าสนใจครับ เหตุการณ์ที่ว่าก็คืออดีตนักแสดงจาก Top Gun ภาคแรก แกชื่อว่าแบร์รี่ทับ แกออกมาฟ้อง Paramount Picture ครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้หน้าตาของแกโดยไม่ได้รับอนุญาตแบร์รี่ทับเป็นใคร แบร์รี่ทับเนี่ยเป็นนักแสดงที่รับบทเป็นหนึ่งในนักบินในฝูงบิน Top Gun ในภาคแรกครับ คือไอ้หมวกขาวนี่แล้ววันนี้แกแก่แล้วนะครับ แต่แกเป็นหนึ่งในทีมครับ คือมันมีทั้งไอ้กูสเนาะมันมีมาฟริก มีกูส มีไอซ์แมน มีนี่ด้วยครับวูฟแมนลีโอนาร์ดวูฟแมนวูฟมาจาก Top Gun ปี 1986 ครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปด้วยความทรงจำเนี่ย ผมว่าถ้าพยายามนึกถึง Top Gun Maverick เนี่ย จริงๆ Top Gun Maverick ก็ไม่ได้ flashback เยอะนะครับ จะ flashback ก็จะเห็นไอซ์แมนวาลคิลเมอร์ซึ่งเจ้าตัวมาเล่นด้วยไม่มีปัญหาหรอก แล้วก็เห็นไอ้กูสกูสก็คือซี้ของไอ้มาฟริกที่ขับกับมาฟริกที่เป็นพ่อไอ้ไมล์เทเลอร์ในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็กลับมาใน flashback แล้วก็มีรูปติดอยู่ที่ล็อกเกอร์ของมาฟริกด้วย มันไอ้วูฟแมนไม่มีนะครับ ถ้านึกเอาด้วยความคิดนะ แต่สุดท้ายไม่พอฮะ ความคิดไม่พอ มันต้องใช้ข้อมูลครับ ผมก็เลยกลับไปหาฉากที่มันมีความแบบมันน่าจะฉากนี้ละมั้ง แล้วก็เจอเข้าจริง ๆ ครับ ฉากที่แบร์รี่ทับปรากฏตัวในหนังเรื่อง Top Gun Maverick และแกใช้เป็นข้ออ้างว่า เนี่ย ใช้รูปฉัน use my likeness without permission ใช้หน้าตาฉันโดยไม่ได้รับอนุญาต ฟ้อง ฉากที่ว่าคือฉากนี้ครับ หลายคนอาจจะบอกว่า ไหนว่าแบร์รี่ทับเห็นแต่ไมล์เทเลอร์เนี่ย ไอหนวดเนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นภาคที่แล้วด้วยมันเป็นภาคนี้ นี่ครับ ด้านหลังครับ มันเป็นรูปกลุ่มนักแสดงไอ้คลาส Top Gun ของมาเวริกจากภาคแรก ให้ดูรูปแล้วแบร์รี่ทับอยู่นี่ฮะ เห็นไหมไอ้ใส่หมวกนี่ นี่ ใส่หมวกนี่ ซึ่งดูรูปเต็มดีกว่ารูปจริงมันคือรูปนี้ครับ แล้วแกคือคนนี้ มันโผล่แค่นั้นแหละครับมันโผล่แค่เนี้ย แกฟ้อง Paramount เลยครับว่าใช้รูปแกโดยไม่ได้รับอนุญาต และแกระบุในคำฟ้องนะครับว่า รูปดังกล่าวเนี่ย Paramount เอามาใช้เนี่ย ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาตั้งแต่แรกว่าจะมีการเอารูปของผมมาใช้ในหนังภาคต่อดังนั้นทนายยื่นฟ้อง ซึ่งงานนี้กับการปรากฏหน้าขึ้นมาเนี่ยนิดเดียวถ้าหัวไม่ขีดเนี่ยแต่มันดันรู้เป็นใครเพราะแม่งใส่หมวกครับ <laughs> เพราะแกใส่หมวกมันก็เลยเห็นว่าเป็นใครแต่เอาเถอะทนายยื่นฟ้องไป 75,000 เหรียญครับตีเป็นเงินไทยก็ ประมาณ2.7 ล้านครับ ประมาณ2.7 ล้าน ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เจ้าตัวเนี่ย บอกว่าจะไม่พูดต่อสาธารณะเองนะ ปัจจุบันแกแก่แล้วนะแต่ก็ยังใส่หมวกเป็น Top Gun อยู่ครับ แกบอกว่าจะไม่พูด แต่ Fox News บอกว่าทนายรายงานว่าเจ้าตัวจะไม่พูดเรื่องนี้ต่อสาธารณะเพราะว่ารายละเอียดที่มันลงในข่าวเนี่ยมันก็พูดด้วยตัวมันเองแล้วล่ะมันก็ครบถ้วนทุกอย่าง แล้วก็ ฝั่งของ Paramount Picture เองก็ยังเงียบอยู่นะครับยังไม่ feedback ว่าจะเอาอย่างไรกับกรณีที่เกิดขึ้นแต่ ไม่ละฮะสุดท้ายเขาเคลียร์กันได้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรกับ หนัง Top Gun Maverick หรือว่า Top Gun ภาคต่อนะครับรอดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ